อ่ะพี่ใหม่คะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ใหม่คะเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า
มเหสีน้อย
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะพี่ใหม่
จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องเรื่องที่เอ่อจริงๆอ่ะพล็อตแบบเนี้ยทุกคนจะคุ้นตากันดี ทุกคนจะจะรู้จักกันดีในในพล็อตแบบเนี้ยพล็อตง่าย
ค่ะ
ๆ แต่เราเอามาเล่าใหม่ในแบบฉบับของมเหสีน้อย
ค่ะ
ในความเป็นพีเรียด แต่โชคดีที่ทาง 2CJ
อืม
เปิดโอกาสให้พี่ใส่อะไรได้อย่างเต็มที่ประกอบกับพี่ออฟพี่ยอด
ค่ะ
ซึ่งเรารู้ว่าเราควรจะเสิร์ฟพี่ออฟกับพี่ยอดยังไงก่อน เพราะนั้นสไตล์ของมเหสมเหสีน้อยมันก็เลยออกมาเป็น rom-com comedy
อ๋อเพราะชื่อเรื่องก็ค่อนข้างแปลกแปลกแปลกนิดนึงสะดุดหูด้วย
อืม ใช่ ก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะองค์ชายสมัยก่อน
ค่ะ
เราจะพูดถึงองค์หญิงองค์ชายเลย เพราะว่าเรื่องเนี้ยถ้าพูดง่ายๆคือจักรจักรวงวงศ์
อ่า
แต่เป็นจักรจักรวงวงศ์ในแบบฉบับของพี่ใหม่ ในแบบฉบับของพี่ยอด
ค่ะ ค่ะ
ที่อยากให้จักรจักรวงวงศ์เป็นแบบเนี้ย
อืม
เป็นเรื่องราวขององค์ชายที่มีมาเอ่อพระสนมหลายคน
อ่า
แล้วก็ยังคงต้องการพระสนมเพิ่มเข้ามาอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่คนหนึ่งหลังจากที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นเมเอ่อพระมเหสีเนี่ยที่เหลือจะกลายเป็นมเหสีน้อย
อืม
ก็คือก็คือเมียรองเออเมียน้อย
ค่ะ ก็พีเรียด
ทำไมพี่เออทำไมอยากทำพีเรียดกันกว่าวงอะคะพี่ใหม่
เอออยาก
อ่าจริงๆอ่ะพี่อยากทำพีเรียดอยู่แล้ว แต่ด้วยความตอนแรกก็เขาบอกว่าจากจากวงวงก่อนเขาบอกจากจากวงวงปุ๊บเอ๊ะมันจะออกมายังไงวะก็เลยก็เลยลองมาคุยกับกับทางทางทางพี่ยอดแล้วก็พี่พี่ออฟดู
ค่ะ
ปรากฏว่าเอ้ยเข้าทางว่ะ
อ่า
สนน่าสนใจเขาอยากได้ความทันสมัยเขาอยากได้ความอะไรที่มันนอกกรอบ นอกกรอบจากจากวงวงไป แล้วก็เปิดเขาเปิดโอกาสให้เราทำเราก็เลยเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทเรื่องภาษาเรื่อง character ของนักแสดง หรือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เขาเปิดโอกาส เปิดกว้างให้กับเรา เราทำงานเรื่องเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมสนุกมากอืม
พี่ใหม่ทำครั้งแรกใช่ไหมคะจากวง
ถ้าจะเรียกว่าจากจากวงวงเจ้าหญิงเจ้าชายใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องแรก
เรื่องแรกในชีวิตเลยในชีวิตพุ่มกับ
ใช่ ใช่
โอ้
แต่พีเรียดเป็นแนวที่พี่ใหม่ถนัดไหม
แล้ว ใช่
ใช่
ว่า
หรือมันมันทำให้ง่ายขึ้นด้วยไหมคะต่อให้เป็นเรื่องแรกแต่เราถนัดแนวพีเรียดอยู่แล้ว
ฮะ ทำ เราก็ต้องทำตามคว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 ามต้องการของเราเดิมๆที่เราเราถนัดพีเรียด
ค่ะ
นั่นก็คือความความถูกต้องของของของศิลปะวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์
อืม
สิ่งที่เราจะเติมเข้าไปนั่นคือความร่วมสมัยความทันสมัยของปัจจุบัน
อ่าแสดงว่าไม่เชยไม่ดูเก่าแน่นอน
ไม่แน่นอน
อ่ะ
แต่ว่าตัวนักแสดงคือโอ้โห
ตัวนักแสดง
โอ้โห
อ่ะ
ใหม่
ไม่มาก
ใหม่มาก
อ่ะเชิญเนาะ
ค่ะ
เคยดูจากจากวงวงไหมลูก
ทันไหมลูก
ว่าทันไหมทันไหมเคยไหม
เคยเล่นเลยดิเคยเล่นไหม
ดูมา
อุ้ยหรอ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นครับพี่ใหม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับแต่เคยดูเคยดูบ้างแต่ภาพมันก็ค่อนข้างเลือนลางมาเหมือน
อ๋อจริงเหรอ
อ่า
กันครับผม เคยไหมเคยไหมทันไหมน้องน้อง
เคยดูแต่ว่าเลือนลางเหมือนกัน แต่มันเหมือนจะมีภาพจำอะไรบางอย่างเนาะมันต้องเป็นแบบ
อ่า
pattern นี้อะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ ต่อดีกว่าพี่ต่อเอ้ยพี่จอยพี่จอย
อ่า
เคยดูค่ะเคยดูการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มเหสีน้อยก็อย่างที่บอกค่ะก็เป็นแบบเอ่อซีรีส์เรื่องแบบ comedy feel good
เคยดูไหมครับ
ฝั่งนี้
เคยครับ เคยดู
เอ
เฮ้
อ่
แต่ไม่เคยเล่
ย
า
นครับครั้งแรก
เอ้ย
อ่า
รู้ป่าวว่าจากจากวงวงต้องแบบเจ็ดเจ็ดสิบแปดสิบตอนรู้ป่ะ
รู้ครับเล่นแล้ว
แล้วเรื่องนี้ก็คือเจ็ดสิบแปดสิบตอนรู้ป่ะ
อันนี้ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึง
อาจจะต้องมีซีซั่นสองครับไม่
อ่าอ่า
พี่ใหม่ brief ยังไงบ้างคะ brief น้องๆยังไงบ้าง
เออ
ให้เล่นยังไงให้อะไรยังไง
ปกติมันมันเป็นวิธีการบีฟของพี่ใหม่ในทุก ๆ เรื่องที่เจอนักแสดงที่ต้องมาเล่นพีเรียดกับเรา
ค่ะ
ความคิดคำพูดให้คิดแบบคนรุ่นใหม่ ให้คิดแบบคนยุคปัจจุบัน
อืม
เพราะว่าเรากำลังทำทุกอย่างให้ให้คนคน Gen
คนปัจจุบันดูคนเจน
เออ Gen Z Gen Z ดู เพราะฉะนั้นคิดทำอาการกริยารู้สึกยังไงก็ให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นเด็กเด็กรุ่นใหม่
อืมปีหน้าจะได้ดูใช่ไหมพี่หน่อยปีหน้า
ได้ดูครับ
อ๋อตอนนี้ถ่ายทำถึงไหนแล้ว
ประมาณ
ถ่ายทำไปได้สักประมาณหนึ่งแล้ว ซึ่งน้องๆกำลัง set up ตัวละครกัน ซึ่งผมชอบในสิ่งที่เขากำลัง set up กันอยู่ตอนนี้
อ๋อพี่หน่องคาดคาดไหวคาดหวังยังไงบ้างจากจากวงเรื่องแรกของตัวเอง
อยากให้คนดูดูแล้วสนุกแล้ว แล้วก็ผมว่าต่างจากสิ่งจากพีเรียดที่ผมเคยทำ
ค่ะ
จากพีเรียดที่เคยเห็นงานของผม เรื่องนี้อะความเปิดโลกของของของพี่ออฟและพี่ยอดนะมันทำให้ผมสนุกกับงาน สนุกกับการดีไซน์ สนุกกับใส่การใส่ character ให้นักแสดงทั้งหลาย
ค่ะ
อืม
อ่าพี่หน่อยฝากหน่อยค่ะปีหน้า
ปีหน้าได้เจอกันแน่ๆมเหสีน้อยเอ่อซีรีส์
อ่า
rom-com ที่ feel good
ค่ะ
รับรองได้หัวมากกว่ายิ้มอ่ะ
อ๋อ
อืม
พระนางเรายังไงคะฝากฝากหน่อยไหม
อ่ะ
ครับอ่ะน้อง
ใช่ก็ฝากซีรีส์มเหสีน้อยด้วยนะคะ คือมันครบเครื่องจริง ๆ แบบเป็นคนถ่ายเองก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยสนุกอะแบบเออเรื่องราวมันสนุกแล้วก็แบบมันดูแล้วมันยิ้มตามอะค่ะ
อืม อ่า อืมอืม
ครับก็อย่างที่พี่ใหม่ได้บอกไปแล้วก็น้องได้บอกไปแล้วเนาะคือซีรีส์เรื่องเนี้ยถ้าจะใช้คำนิยามแล้วกันผมรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ romantic comedy
อืม
แต่ว่าตัว setting เนี่ยผมขอใช้คำว่าเป็นอดีตแห่งอนาคต
อ่า
คือมันมีความร่วมสมัย modern แต่ว่าเราจะแอบเราจะเอาความมีกลิ่นอายของอ่า period เนี่ยมีแน่นอน แต่มันจะมีกลิ่นอายของความเป็น modern เข้ามาเป็น Easter egg ให้ทุกคนได้ติดตามอยู่เสมอ ซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่าดูแล้วมันสนุกมันดูแบบ
อ่า
เหมือนจะไร้กฎเหมือนจะไร้เหมือนเหมือนแบบดูแล้วแบบเอ๊ะอาจจะคาดถึงหรือคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนคอยรอติดตามว่ามันจะสนุกแค่ไหน มันจะไม่ใช่แค่รอ romantic comedy แน่นอนส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันมีทั้งเรื่องครอบครัว เรื่องอ่าราชวงศ์ต่างๆ ซึ่งหลายอย่างเราก็อาจจะอิงมาบ้างอ่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความยืดหยุ่นตรงนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้อย่างที่ทุกคนได้บอกเล่นแล้วสนุกฮะอยากไปต่อบทเนี่ยอ่านแล้ววางไม่ได้เลย
เหมือนอย่างเหมือนเหมือนอย่างไอตัวที่ตัวอยู่ข้างล่างเนี่ย บอกว่าเรื่องมันน้อยแต่ดราม่ามันเยอะ
ค่ะ อ่
อืม
มันมีดราม่า
า
ถูกต้องถูกต้อง
จริง ๆแต่จะจะดราม่าแบบเข้มข้นหรือจะดราม่าแบบ comedy อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกัน
อ่าฝีมือพี่ใหม่การันตี
ครับ
แน่นอน
แน่นอน
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคนะคะขอบ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะมองตรง
พี่ใหม่ยืนอยู่ครับพี่
มา